ผมก็สวัสดีครับผมเนาะ ก็ คลิปแรกเด้อมาฮอดองค์ปู่แล้ว
ชื่อที่อยู่บ่ได้ อันนี้เป็นชื่อของ บัญชีโอน
นี่ก็
ต้องเป็นชื่อที่ไหนกับชื่อภาษาอังกฤษ ที่อยู่เอง แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ แล้วชื่อ
โอ้มันมาจัดร้านกาแฟเพิ่นนะครับผมเนาะนี่
ต้องเป็นภาษาอังกฤษอย่างเช่น เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นส่งไปในไลน์ที่เป็นส่งให้ ส่ง บอสแล้วมันมีเพิ่นเอง ก็ เอาอยู่น้ำเพิ่นเนี่ยเพิ่นบอกเป็นเขียนให้เป็นภาษาอังกฤษเลย
ปิดแห้งๆปิดแห้ง
ต้องใช้ระบบกระแทกใช่ไหม
ๆเออ ปิดแห้งๆโอเค ได้ยังครับเอสเปรสโซ่ แปะโป้ไว้ก่อนได้เปล่า ผมมา รู้สึกว่าสิรอดเงินในช่วงนี้นะเอามา เอามาไอ้เพื่อน เร็ว เออจะสิรอดเงินปะนั่น <laughs> ไปเที่ยวมาร้อนเงินนะ นะ มืดกับมาบอกเลย เจ้าบอกไปลักน้ำอยุลานข่อยไม่ใช่อันนี้ เจ้าอะไรน้ำข่อยหายไปใส่เบิด
มาจะมา
หาแพ็คหกแพ็คอะ
บ่รู้
ขึ้นขายเนี่ยครับ มันจะขายดิ
ตามโลดอัน
เจ้าไปลักน้ำข่อยมาแมันบ่
บ่เลย ช่วงนี้มาอยู่แต่เฝ้าร้านกาแฟตลอดเลยบ่ได้ไปอยู่พุ่นเลยบ่ได้ไปขายให้แล้วมาม่านั่น
นะครับผมวันนี้ก็มี นักท่องเที่ยวเข้ามานะครับผมเนาะ ก็มีทั้งคนไทยต่างชาติ อันนี้ก็ นั่งได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ เรื่องหน่อยนะครับยังไม่ทำความสะอาด
นั่งไปนั่งไปเดี๋ยวก็สะอาดครับ นี่
ไปถูไปก็สะอาด
นี่ครับผมองค์ปู่มาถึงนะครับ ผมมาถึงองค์ปู่นะครับ ก็มาดูกันนะครับ ผมว่าแต่ละคนทำอะไร เนี่ยใครขโมยน้ำมาเนี่ยใครขโมยน้ำมาเนี่ยโอ้ครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับขออนุญาตถ่ายนะครับ โน่เหรอครับ ผม
ไม่ได้มีแต่แตกอย่างเดียว
แตกอย่างเดียวเลย
เขาบอกว่าใครจะเสียงดังกว่าใครมาประชัน
ครับผมวางไหน
ถึงว่าใครจะเก่งกว่าใคร เอาสิ มาเลย
ว่าไงครับผม
เมื่อคืน
มาจากไหนครับ
เมื่อคืนมาแทนที่จะนอน
อ๋อ คือคิดถึง FC โอ้โห
พูดนี่อยู่ได้
คิดถึง FC เออ
ก็เลยลุกขึ้นมามาฟังว่า
เห็นไหมแล้วทำไมแม่ไม่นอน
ก็4 ทุ่มแล้วทำไมไม่หลับไม่นอน
เออแล้วทำไมคุณแม่ไม่นอนล่ะครับมันลุกมานั่งฟังผมอยู่ได้
โอ้ถึงว่าโง่ ไหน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 น้องโบ
น้องต้นอ้ออยู่ร้านครับคุณแม่ อยู่นู่นเขากำลังจะร้านมาม่าเขาอยู่
จะรับมาม่าเนี่ยแหละพ่อเลี้ยงเดี่ยว
ครับ
เอาข้าวให้กินบ้าง
โอ้กินมาม่าก็พอแล้วครับ ขายมาม่าต้องกินมาม่า
สวัสดีค่ะ โอ้ทำไมลุงขาวขึ้นเยอะเลย
โอ้ไปเที่ยวทะเลมาเลยขาว
เออ
ลุงขาวขึ้นเยอะเลย
เดี๋ยว
เที่ยวเกาะเสม็ดมาก็เลยขาว
ผิวอมชมพูเลย
ใส่ขาว
พี่ชิดก็ใสขึ้น
เรื่องที่ว่าที่มันคุยบอก
มาเหรอ
ใสขึ้น
เป็นยังไงบ้างไปดิ้นน้ำทะเลมา
ไม่ได้ดิ้นน้ำทะเลเลย ดิ้นแต่น้ำสระ
ทำไมไม่ดิ้นน้ำทะเล
ไม่อยากดิ้น น้ำใครนี่ขโมยไปนะครับ เออโอเคครับ
ไม่เห็นมีดำเลยลุงยิ่งขาวน่ะ
ชิดปากแปร FC ประจำเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ครับน้องนุป้าท้ายบ้าน คุณแม่
มาจากไสนะครับผม
โอ้ยป้าก็อยู่กรุงเทพไปแหละ เบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบฮอดมื้อนี้ ที่ไปกกอกตะกี้ผัวกระดา เป็นผัวดา
แต่ว่ามาตรงนี้คือมาเป็นวันแรกครั้งแรก
ค่ะแต่อยู่นี่เนี่ยเบิ่งจนฮู้เบิดอ่ะ
เป็นไผ่
ว่าไผเป็นไผ
เอาลืมเก็บรถตัวนี้ ขนของกันแล้วลืมเก็บรถเดี๋ยวเก็บรถกันครับ
ก็ต้องเฮ็ด นางมาเล็บตีนออกก็ต้องได้มัดโฮมเรียก
นี่ครับผมก็เอาโต๊ะมาวางไว้นี่นะครับผมเนาะ เมื่อกี้นะครับ FC ก็มากันเยอะแยะนะครับ ผมมาไหว้องค์ปู่นะครับ มากราบสักการะองค์ปู่ปาริจิตนะครับ ผมเนาะ
พ่อคะน้องไปเอาดินสอที่บ้านได้ไหม
ดินสอที่บ้านเหรอ ว้า ทำไมพ่ออยู่นี่แล้วล่ะ เดี๋ยวค่อยเขียนก็ได้ลูก เดี๋ยวค่อยเขียนก็ได้ค่ะ คุณนายของพ่อจ๋า คุณนายของพ่อจ๋าปากกาอยู่นี่ก็เอาไปเขียนได้นะจ๊ะ ปากกาพ่อจ๋าอยู่นี่เยอะแยะเลยลูก ก็นะครับผมเนาะ โอ้ยนะครับเปิดร้านแล้วเด้อครับ วันนี้ก็ <coughs> เหนื่อยๆเพลียๆ ก็แบบไม่เต็มที่เท่าไหร่ ตอนนี้คือ โอ้ ถ้ารู้ว่าน้ำหมดนี่ต้องไปซื้อน้ำมาเนี่ย น้ำหมดนะลูก น้ำหมด ไม่มีน้ำต้มมาม่าแล้ว คือ อยู่ในลังนี้เป็นอะไรนะลูก ลังสองลังนี่คืออะไร จำได้ปะ ฮะ มาม่าละ ก็ ในสองลังนี่มันอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มาม่าเหรอลูก ใช่เหรอ ลังโน้นน่ะรู้ แต่ลังนี้มันคืออะไร อ๋อ อันนี้ไงขนมหนูไง ขนมหนูไงลูก พ่อก็ว่าอยู่ เอ๊ะ สองลังมันคืออะไร อันนี้ไง อะไรนะ เขาเรียกอะไร มันคืออะไรนะ อ๋อ ทองม้วน ม้วน ก็ตอนนี้ก็นี่แหละครับผม สองกล่องนี้ทองม้วน <coughs> โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับผม ร้านแล้วนะครับผม เมื่อกี้ก็ไปยกโต๊ะยกเก้าอี้นะครับผม ช่วยลุงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ